สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาไปดูเกี่ยวกับกิจกรรม collabo ของเกม Artery Gear Fusion นะครับว่ากิจกรรม collabo ของเกมนี้เนี่ยเขามีอะไรให้เราทำบ้างนะครับแล้วก็เราต้องเตรียมพร้อมยังไงเพื่อที่จะรับมือกับกิจกรรม collabo นี้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่ากิจกรรม Ryza เนี่ยกำลังจะมาแล้วเนาะอีกประมาณ1สัปดาห์เท่านั้นนะครับถัดจากกิจกรรมนี้หน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ไว้ก่อนนะครับก็คือในด่าน collabo เนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับในด่าน collabo นะครับมันก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับอย่างแรกเลยก็เหมือนกิจกรรมทั่วไปก็คือมีเนื้อเรื่องให้เราลงนะครับพอลงเนื้อเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีด่านให้เราฟาร์มก็คือ EX 1 2 3นะครับ ด่าน EX เนี่ยพอเราลงแล้วนะครับเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าตั๋วแบบนี้นะครับตั๋วลงบอสบอส challenge นะครับเป็นบอสเป็นตั๋วสีฟ้าๆอันนี้นะครับผม บอส challenge เนี่ยมันก็จะอยู่ในเมนูนี้นะครับเป็นเมนูอีกอันนึงก็จะเหมือนกับกิจกรรมทั่วไปแหละที่มันจะมีบอสให้ลงนะครับแต่ว่าบอส challenge ของตัว collabo เนี่ยมันสามารถลงซ้ำเพื่อฟาร์มของได้นะครับเราต้องใช้ตั๋วฟ้าอันนี้ในการลงคราวนี้ตัวบอสนะครับมันจะมีระดับความยากอยู่ทั้งหมด4ระดับด้วยกันนะครับก็ตั้งแต่ normal hard advanced แล้วก็น่าจะเป็นแบบโหมด nightmare หรือสักอย่างอีกโหมดหนึ่งนะครับโหมดยากสุดเนี่ยจะลงได้แค่วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผมคราวนี้หลักๆแล้วเราก็จะฟาร์มโหมด Advanced กันนะครับหลังจากที่เราลงโหมดยากสุดแล้วเนี่ยเราก็จะฟาร์มโหมด Advanced กันนะครับก็จะใช้ตั๋วรอบละ30ใบนะครับพอฆ่าบอสเสร็จได้เนี่ยเราก็จะได้ไอเทมแบบนี้มานะครับเป็นไอเทมที่เราเอาไว้ไปสุ่มของในร้านค้านะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของหมวด trade ตรงนี้นะครับผม อันนี้มันก็จะเป็นหน้าตาของร้านค้านะครับเนี่ยมันจะมีของทั้งหมดเลยคราวนี้เวลาเราจะสุ่มนะครับเราก็ต้องใช้ไอ้เจ้าเหรียญที่ได้จากการฟาร์มบอส challenge มานะครับเอามาสุ่มก็จำนวนที่ใช้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะใช้10เหรียญในการสุ่ม1ครั้งนะครับ สำหรับของรางวัลในตู้นี้นะครับมันก็จะมีหลักๆทั้งหมด7ตู้ด้วยกันสำหรับ6ตู้แรกนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้ที่มีของรางวัลแบบไฮไลท์อยู่นะครับผมจะมีพวกถ้าเป็นกิจกรรม Ryza เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เซตดูดเลือดกับเซตต้านทานสถานะให้นะครับแล้วก็จะเป็นของพวก up skill ต่างๆพวกใบ GACHA อะไรพวกนี้เป็นของดีๆนะครับก็อยู่ใน6ตู้แรกคราวนี้ตู้สุดท้ายนะครับมันจะเป็นพวกของชำร่วยนะครับผมก็ของชำร่วยพวกนี้เนี่ยในกิจกรรม Ryza จะเป็นของที่ค่อนข้างดีมากนะครับมันจะมีพวกใบแดงนะครับที่เอาไว้อัปเกรด option รองของอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะมีขวดพลังงานด้วยนะครับจะมีขวดพลังงานที่ น่าจะมีตู้ละ10ขวดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะมีพวกของอัปเกรดแล้วก็มีพวกอัลฟานะครับเนี่ยพวกอัลฟอร์สอัลฟาพวกนี้นะครับ ระดับ3ดาวเนี่ยมีให้แลกด้วยนะครับผม ซึ่งของรางวัลในตู้ที่7เนี่ยมันเป็นของชำร่วยหลาย ๆ อย่างที่เราต้องใช้นะครับที่เราจำเป็นใช้เรื่อย ๆ ที่หลาย ๆ คนบอกขาดบ่อย ๆ เนี่ยแบบหุ่นกระป๋องก็ขาดหรือว่าของอัปเกรดอุปกรณ์ที่ขาดกันนะครับเราจะได้จากตู้ที่7เนี่ยแหละแล้วตู้ที่ 7 อันนี้นะครับมันสามารถ reset ได้ก็คือทุกครั้งที่เราเหมาตู้เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตู้ที่7เนี่ยมันก็จะ reset ให้ใหม่เติมของให้ใหม่นะครับให้เราไปเหมาได้เรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นกิจกรรม Ryza เนี่ยเราก็จะต้องเผาพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะได้เอาของมาล้างตู้กันนะครับเพราะว่าของที่แจกเนี่ยมันดีมากอย่างที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยเตรียมความพร้อมโดยการดองขวดพลังงานไว้เยอะๆนะครับสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังฟาร์มกิจกรรมนีน่าอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดแลกของได้ครบแล้วนะครับก็หยุดฟาร์มเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณกำลังหาพวกหุ่นกระป๋องมาอัพดาวตัวละครหรือว่าฟาร์ม EXP ใช่ไหมเดี๋ยวเราดองขวดมาฟาร์มในกิจกรรม Ryza ทีเดียวเลยนะครับนอกจากกิจกรรม Ryza เนี่ยจะฟาร์มง่ายกว่าแล้วนะครับก็ยังมีของรางวัลที่ดีกว่าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยดองขวดพลังงานเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปฟาร์มอุปกรณ์อย่าเพิ่งไปฟาร์ม EXP หรือหุ่นกระป๋องกันนะครับดองเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาฟาร์มกิจกรรม Ryza ทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นแรกในการเตรียมความพร้อมนะครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของ quest ของกิจกรรมกันนะครับในส่วนของ quest collabo เนี่ยหลักๆมันจะมี quest ทั้งหมด2แบบมันจะมี quest รายวันกับพวก achievement ที่ทำได้ครั้งเดียวนะครับก็จะมีเพิ่มมาเนาะกิจกรรมทั่วไปเนี่ยมันจะมีแค่ quest ที่เราทำได้ครั้งเดียวใช่ไหม quest achievement แต่ว่าของ collabo เนี่ยมันจะมี quest รายวันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest รายวันนะครับผมก็เราสามารถลงฟาร์มของที่เป็นเพชรม่วงอันนี้เอาไปแลกของในร้านค้าได้นะครับของที่มีให้แลกในร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลักๆแล้วเขาก็จะแลกไอเทมชิ้นนี้กันนะครับเป็นไอเทมที่เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะตัวของตัวละคร collabo นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับที่มันเป็นรูปตัวละครแล้วก็มีแผ่นสีเหลืองๆนะครับอันนี้เป็นไปได้แลกให้หมดนะครับแลกให้หมดเลยก็คือเหมาร้านให้ได้นะครับเพราะว่าของพวกนี้เป็นของจำกัดเวลานะครับผมถ้าเกิดหมดกิจกรรมแล้วเนี่ยเราไม่สามารถหาได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเข้ามาทำ quest ทุกวันแล้วก็เหมาร้านให้ได้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของพวกชิปอัพ skill ตัวละครด้วยนะถ้าเกิดใครไม่ทราบนะครับตัวละคร collabo เนี่ยมันจะใช้ไอเทมในการอัพ skill ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน เนี่ยถ้าผมอยากจะอัพ skill ของ Ryza ใช่ไหม ผมก็ต้องใช้ชิปแบบนี้นะครับอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับที่อัพ skill ตัวละคร SSR ทั่วไปนะครับผมมันเป็นของที่เฉพาะตัว collabo เท่านั้นนะครับได้จากกิจกรรม collabo เท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องหาให้ครบนะครับพยายามเก็บสะสมให้ครบผมไม่มั่นใจว่ากิจกรรม Ryza เนี่ยมันสามารถแลกจากร้านค้าได้จนครบทุกชิ้นหรือเปล่าในการอัปเกรดตัวละคร collabo ทั้งหมดนะครับหรือว่าต้องไปซื้อแพ็กเกจเติมเงินหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจไม่ confirm นะครับก็อันเนี้ยแนะนำว่าให้แลกไว้ให้ครบนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าไอ้เจ้า อุปกรณ์เฉพาะตัวของตัวละครเนี่ยมันทำยังไงนะครับ ก็เข้ามาที่ในหมวดนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยหน้าตาของอุปกรณ์เฉพาะตัวของ Ryza นะครับ ในการอัปเกรดเลเวลอุปกรณ์เฉพาะตัวเนี่ยมันก็ต้องใช้ไอเทมแบบนี้นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นหน้าตัวละครแล้วก็เป็นแผ่นเหลืองๆข้างหลังเนี่ยอันนี้คือของอัพเลเวลอุปกรณ์เฉพาะตัวของตัวละคร collabo นะครับแต่ละตัวเนี่ยมันจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องแลกให้ครบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะปลด cap ของตัวอุปกรณ์เฉพาะตัวของตัวละคร collabo นะครับเราก็จะต้องใช้ที่อัพ skill ตัวละคร SSR พวกนี้นะครับใช้ไม่เยอะใช้ขั้นละ1เองนะครับก็ใช้ไม่เยอะนะหลักๆมันจะไปเหนื่อยที่ ไอเทมชิ้นนี้มากกว่านะครับผม คราวนี้ในส่วนของพวกแพ็กเกจร้านค้านะครับที่เป็นแพ็กเกจที่เขาจะเพิ่มมาสำหรับตอนมีกิจกรรม collabo นะครับมันจะมีแพ็กเกจดีๆที่น่าเติมเงินอยู่สำหรับใครที่เป็นสายเติมเงินนะครับก็จะเป็นพวกแพ็กเกจแบบนี้นะครับที่ เป็นตั๋วหมุน10นะครับเป็นตั๋วหมุน10 GACHA หมุน10อันนี้ก็จะอยู่ในราคาประมาณ300บาทนะครับแล้วก็จะมีพวกแพ็กเกจเพชรด้วยนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีพวกแพ็กเกจที่ซื้อเพชรแล้วก็จะได้เป็นตั๋ว GACHA ด้วยนะครับได้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือ6ใบเนี่ยคือ60หมุนนะครับเพราะใบ สีขาวอันนึงเนี่ยมันคือหมุน10นะครับ ก็เนี่ยได้60หมุนแล้วก็เพชร 5,000 เม็ดเลยแล้วก็จะมีเป็นพวกแพ็กเกจพวกนี้นะครับที่เป็นแพ็กเกจซื้อเราจะได้ของอัพ skill ด้วยนะครับเนี่ยก็จะได้เพชรใช่ไหมแล้วก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาของอัพ skill หรือว่าจะเอาของอุปกรณ์เฉพาะตัวนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับอันนี้ผมคิดว่ากิจกรรม Ryza ก็มีเหมือนกันนะครับผมไม่มั่นใจว่าคนที่เล่นสายฟรีเนี่ยจำเป็นต้อง ซื้อเพื่ออัพให้เต็มหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับไม่แน่ใจว่าตัวกิจกรรมของ Ryza เนี่ยมันสามารถแลกจนได้ครบเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเผื่อใครที่เป็นสายเติมเงินแล้วแบบ สงสัยว่ามันมีแพ็กเกจอะไรที่แบบน่าเติมตอน collabo หรือเปล่านะครับมันมีแพ็กเกจดีๆให้เติมอยู่นะครับผมถามว่าคุ้มไหมที่จะเติมมันเป็นแพ็กเกจที่แบบคุ้มค่านะครับถ้ามองเรื่องมูลค่าแล้วเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับนอกจากจะได้เพชรเยอะแล้วเนี่ยก็ยังได้ตั๋ว GACHA ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ตอนกิจกรรม Ryza มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูอีกทีหนึ่งละกันว่าคุณจำเป็นต้องเติมเงินหรือเปล่าเพื่อที่จะได้อัพ skill ของตัวละครกับอุปกรณ์เฉพาะตัวของตัวละครให้เต็มนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมเข้า global มาแล้วผมจะทำคลิปแนะนำอีกทีหนึ่งละกันนะครับเบื้องต้นเอารายละเอียดเท่านี้ก่อนก็อย่าลืมดองพลังงานไว้ก่อนนะครับรอกิจกรรม Ryza มาแล้วค่อยฟาร์มทีเดียวนะครับผมเอาละครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดภายในคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปรายละเอียดตัวละครนะครับเรื่อง skill ของตัวละคร collabo นะครับว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็วิธีการบิวตัวละครว่าใส่ของยังไงเอาละครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ